สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Apex Cook ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูออมุกบ๊อกกึมนะคะ ก็ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีทั้งหมดดังนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกที่เราจะใช้ในเมนูนี้เลยก็คือออมุกค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผักที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นออหอมหัวใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นค่ะพริกค่ะ แล้วก็อันนี้กระเทียมเราซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องปรุงที่เราจะใช้นะคะ อันดับแรกจะใช้เป็นโคชูจังค่ะ พริกไทยป่น อันนี้จะใช้เป็นซอสหอยนางรมค่ะ เกลือ น้ำตาลค่ะ น้ำเชื่อมข้าวโพด ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ใช้เป็นพริกป่นค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายจะใช้เป็นงาคั่วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นออหมุกนะคะ อันดับแรก ออหมุกที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นออหมุกปลาค่ะ โดยเราจะหั่นเป็นแนวยาวแบบนี้ เราจะหั่นเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเส้นๆ เพื่อความสวยงาม ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำซอสสำหรับออหมุกบกกึมนะคะ อันดับแรกเราจะใส่เป็นโคชูจังหนึ่งช้อนค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลย ตามมาด้วยซอสถั่วเหลืองอีกสองช้อนค่ะ น้ำเปล่าสองช้อนค่ะ ซอสหอยหนึ่งช้อนค่ะ น้ำเชื่อมข้าวโพดหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ พริกไทยป่นใส่แค่นิดเดียวพอค่ะ เกลืออีกนิดนึง แค่นี้พอ พริกป่นอีกแค่นิดเดียว แล้วก็ผักที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นกระเทียมกับพริกนะคะ ที่จะผสมลงไป เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาผัดออมุกบกกึมนะคะ อันดับแรกที่เราจะใส่เราจะใส่น้ำมันงาลงไปก่อน เมื่อกี้ลืมบอกว่าเราต้องมีน้ำมันงาด้วยนะคะ เราใช้เป็นยี่ห้อนี้หอมมาก เราจะใช้ใส่ลงไปนิดเดียวประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่เป็นผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ จะใส่ลงไปหมดเลย อีกหนึ่งอันที่เราจะใส่ก็คือออหมุกที่เราซอยไว้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย ผัดออหมุกกับผักจนสุกนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ซอสนะคะ พอ ผักแล้วก็ออหมุกของเราสุกกำลังดี สุดท้ายเราจะใส่งาลงไปนะคะ
ใส่ไปเลยประมาณนี้ ก็คนให้เข้ากัน
เย้ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูออมุกบ๊อกกึมของเรา ขอบคุณที่ติดตามชม Apex Cook ของเราค่ะ ครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาทำให้ได้ชมกันก็ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย